สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่า หลังจากที่น้องน้อยห่างหายไปโดน โดน โดนแฮงอีหลีเนาะทุกคน ประมาณสองสามเดือนพู้นแหละ แบบมื้อนี้น้องน้อยก็สิมาเล่าข่าวร้ายให้ทุกคนได้ฟังเนาะว่าเป็นหยังน้องน้อยถึงได้เข้าโรงหมอ เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็ถามเข้ามาหลายเนาะ แต่น้อยก็ยังบ่ได้ตอบ <sighs> เป็นอีกแล้วทุกคนเอ้ย น้องน้อยเนาะ มีแต่เจ็บ มีแต่โซ สุขภาพอ่อนแอ แล้วมื้อนี้น้องน้อยก็สิได้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าน้องน้อยเป็นหยังจึงเข้าโรงหมอกะทันหันเนาะ ซึ่งน้องน้อยก็ได้เป็น ซีส ซีสช็อกโกแลต โอ้โห เบิ่งฟังเบิ่งโลกนี่ก็เป็นตาแสบแท้ช็อกโกแลตเนาะ แล้วเฮาก็กำลังรักษาโตอยู่ เฮาสิเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าซีสช็อกโกแลตมันเกิดมาจากหยัง เป็นหยังถึงได้เป็นซีสช็อกโกแลตเนาะ หรือว่าเฮาเว้าถูกผิดบ่ แล้วถ้าบ้านเฮาเขาจะเอิ้นว่าเป็นก้อนเบ้า เพื่อเฮาสิตรวจพบในก็ใช้เวลาจนสิบสองชั่วโมง เฮาไปนอนโรงหมอมื้อนั้นทุกคนเอ้ย ซ่าซ่า นอนอยู่ว่าสิแล้วในต่อมามื้อที่สองบวมหมดกะโตเฮาแถวนี้ หรือว่าบวมยาบ่ หรือเป็นอะไรเนาะ แล้วเฮาสิมาเล่าว่าเป็นหยังมันจึงเกิดเป็นซีสช็อกโกแลตญ้อนหยัง แล้วมื้อนั้นเฮาก็ได้เจ็บท้องเนาะทุกคนเนาะ เจ็บท้องตอนตีสี่ เฮาก็ว่าสิโทรหาแม่และเจ้านายแหละ แต่เฮาก็เกรงใจเพิ่นเนาะ เฮาก็อดเอา เพราะว่ามันเจ็บแบบมันนอนบ่ได้เลย นอนแบบ เฮาก็คิดในใจเป็นหยังเด้ ผลสุดท้ายคิดว่าของตาบ่เห็นได เฮาคิดหั้นนะ คิดในใจมัน มันเป็นหยังคือนอนบ่ได้แนวนั้นแนวนี้เนาะ แล้วไปโรงหมอ ถ้าในโรงหมอสามชั่วโมง ก็ยังบ่ได้เข้าห้องฉุกเฉิน นอนอยู่หน้าฉุกเฉิน สามชั่วโมงเข้าไปห้องฉุกเฉินแล้ว ประมาณอีกสามชั่วโมง จั่งได้ไปตรวจ ส่องไฟเบิ่ง ออกมาบ่เห็นหยัง เฮามาส่อง ขอขอโทษนำ ส่องภายในนำ กะบ่เห็น แล้ว เพิ่นก็เอาไปส่อง บ่ฮู้ว่าส่องไฟอีหยังตัวที่กดปุ่มเข้าไปแล้วเราจะเลื่อนเข้าไป อีแบบนี้แล้วเขาก็เปิดไฟอีสังแหละ แล้วก็ส่อง ไปส่องตัวนั้น จั่งได้เห็นว่าเราเป็นชีส แล้ว ค่าตรวจอยู่พี่ก็สูงปี๊ดเลยสูงแฮงอีหลีแบบ บ่เคยเข้าบ่เคยเข้าโรงหมอแล้วตรวจแบบเลยเสียเงินหลายปานนี้หั้นนะ อืม บ่เคยจักเทื่อ แต่มาอยู่อยู่ไทยนี่ค่าใช้จ่ายสูงแฮงอีหลีทุกคน อื้อหือ แบบ ยอมรับเลยว่าสูง แต่ก็ยังดีที่ตรวจเห็นเนาะ แล้วเพิ่นก็วางยาให้เรามากินแต่เป็นยาแก้ปวดซื่อๆ เพราะว่าเราก็ถามแพทย์หมอว่าเป็นโรคนี้แล้วหายขาดบ่ ถ้าผ่าตัดมันสิหายขาดเลยบ่ เพราะว่าเราก็เห็นแล้วเราก็อยากให้ผ่าตัดสินะ เพราะว่าหมอเพิ่นก็บ่ผ่าตัดให้ เพราะว่ามันหากะสามเซนส่ำนี้ เพราะว่าจั่งผ่าตัดได้ต้องห้าเซนหรือหกเซนขึ้นไปเพิ่นจั่งผ่าตัดให้ แต่ว่าผ่าตัดไปก็กลับมาเป็นคือเก่าได้ หายดีบ่ขาด แบบนี้แหละเราจั่งอุกใจเนาะทุกคนเนาะ เลยเราก็เพิ่นก็เอายาให้กิน เอายาแก้ปวดแล้วก็มียาพอทุเลาหั้นแหละ แต่ปัจจุบันนี้เราก็เจ็บ ส่วนหลายยาเราก็บ่ได้กินทุกมื้อดอก เราเจ็บแล้วเราจั่งกิน เราเจ็บแล้วเราจั่งกิน มันก็พอทุเลาให้เราบ่เจ็บ แล้วมาเข้าโรงหมอมื้อนั้นก็โดนโดน เราจนใช้เวลาจนสิบสองชั่วโมง มื้อนั้นผลตรวจเราออกมาตั้งแต่สองโมงเช้า สองโมงเช้าเราก็นอนท่า เราก็คิดว่าหมอสิเฮ็ดให้เราแหละ เพราะว่ามันคนไข้มันหลายเนาะ เราก็บ่อยากอยู่ เพราะว่าห้องฉุกเฉินมันก็มีคนไข้หลายรูปแบบ แล้วเราท่าอีกสองชั่วโมง สี่โมงเช้า ผลตรวจเพิ่นก็ยังบ่แบบให้เรารู้ว่าเราเป็นหยังหั้นนะ เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าเราเป็นหยัง แล้วก็ไปวางยาอิสังไป สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเราเป็นหยัง แล้วเราก็จะไปเอายานำหมอ แล้วเราก็จะกลับบ้านซี้นะ เราก็จะกลับมาพักผ่อนอยู่ที่อยู่เรือนหั้นแหละ อื้อ ซึ่งหมอกับแม่เฮาก็ไปถามผลตรวจนั่นนี่ แล้วเพิ่นก็เว้าบ่ม่วนใส่แม่หั้นแหละเนาะ แบบเพิ่นบ่เอาใจใส่เว้าง่ายๆ ก็แค่แบบว่าเบิ่งผลตรวจหาบ่ฮอดห้านาที เฮาก็อยากรู้ว่าเฮาเป็นหยังซี้นะ และนางก็แบบเว้าบ่ม่วนใส่แม่แบบมื้อนั้นแม่ข้อยก็ขึ้นนั่นแหละเนาะแบบฮ้ายเจ้านายหั้นแหละ เราก็แบบว่าเราอยากรู้เพราะว่าเราก็เมื่อยเฮ็ดเวียกซี้นะ แต่ว่าท่านหมอเพิ่นก็บ่สนใจเนาะ อืม แต่ก็อย่าแหละ บ่ได้เราก็ต้องให้เกียรติเพิ่นเด้ เพิ่นเป็นท่านหมอเพิ่นปัวเฮาเนาะ <laughs> แล้วมาเป็นหยังเฮาจึงเป็นโรคนี้ได้เนาะ ก็คือหนึ่งผู้หญิงจะเป็นประจำเดือนทุกทุกเดือน แล้วส่วนน้อยหมอปรึกษาว่าเวลาเจ้าเป็นเมนเจ้าเป็นขอขอโทษนำเนาะ เวลาข้อยเป็นเมนนี่ข้อยเป็นแฮงแล้วเป็นแฮงมันจะออกมาแล้วเลือดมันจะไหลเวียนเลยแบบว่ามันออกมาแฮงแล้วแบบว่ามันจะมันจะล้นอ่ะว่าง่ายๆมันจะล้นแล้วมันจะไปส่งต่อท่อนั่นมันจะล้นออกแล้วมันจะไหลไปเข้าอยู่รังไข่บ่อีสังนี่แหละเนาะหมอว่ามื้อนั้นเฮาก็บ่ได้ยินคักนะเพราะว่าเฮาก็เจ็บฟังแหน่ฟังแหน่บ่ฟังแหน่สินะแล้วมันจะไปก่อตัวเพราะว่าเลือดว่าง่ายๆว่าเลือดหายเลือดเศษนั่นแหละอะแล้วมันจะไปก่อตัวอยู่รังไข่แล้วก่อตัวเป็นซีสต์กับเวลาที่เฮาเป็นประจำเดือนแล้วเฮาเจ็บท้องเจ็บท้องน้อยผู้หญิงห้ามปะละเลยเนาะอาจจะเป็นคือเฮาได้น้อยเป็นอันนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วทุกคนเอ้ยทุกคนอาจจะจำได้เนาะเพราะว่าตอนเดือนสี่เมษาหว่างปีหลังนี้อ่ะปีกายนี่แหละน้อยก็เคยผ่าตัดมาแล้วเทื่อหนึ่งก็ญ้อนเป็นก้อนเบ้านี่แหละแล้วมันแตกเกือบเฮ็ดให้น้อยเสียชีวิตถ้าช้าอีกชั่วโมงหนึ่งแม่นเฮ็ดให้น้อยเสียชีวิตได้เนาะตอนเดือนสี่เมษาหว่างใดนี้แล้วเฮาก็ได้ผ่าตัดออกทางซ้ายก็คือถุงน้ำมันแตกเฮาก็ต้องได้ตัดปีกมดลูกเพราะว่ามันอยู่ในข้างปีกมดลูกก็ตัดไปแล้วข้างซ้ายอันนี้กลับมาข้างขวาอีกน้อยก็กลับมาเป็นอีกถ้าผ่าตัดน้อยก็ต้องได้ ตัดออกอีกเบื้องนี้หน่อยก็เลยว่า ฮึเฮ็ดจั่งใดก็อย่าบ่ผ่าตัดดีกว่า เพราะว่าผ่าตัดมันก็กลับมาเป็นอีกสินะ เฮาก็เลยบอกทุกคนว่าอย่าปล่อยปละละเลยเนาะ ถ้าเป็นโรคนี้เข้ามาแล้ว เวลาเป็นประจำเดือนน่ะ ทุกคนมักเจ็บท้องอ่ะ ต้องไปตรวจเด้อ ถ้าบ่อยากเป็นคือน้อย แต่ว่าเฮามาแบบว่า แบบเฮากับปุบปับเลยนะ ยังแบบยังบ่ครบปีซ้ำอันนี้ห้ากะเดือนหนึ่งเนาะ พอเฮาผ่าตัดตอนนั้นเดือนสี่ ถ้าครบเดือนสี่จังครบปีหนึ่งก็กลับมาเป็นอีกแล้ว เฮาก็เมื่อยเนาะทุกคนเนาะ มีแต่โรค มีแต่นั่น มีแต่นี่ <sighs> เมื่อยใจเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นกับน้อยอีกต่อไป แต่นี่มันก็กินไปมันก็ผ่าตัดออก มันก็บ่หายขาดคือที่เห็นนี่แหละ แต่ว่ามีทางเดียวที่จะเฮ็ดให้น้อยหายขาดได้จากโรคนี้ หมอก็แนะนำมา คือ <laughs> น้อยต้องมีลูก ถ้าน้อยมีลูกแล้ว จะหายขาดจากโรคนี้ เพราะว่าบ่ฮู้คือกันหมอเพิ่นว่าแบบถ้ามีลูก ลูกจะไปเกิดอยู่ในรังไข่ว่าซั่นนี่แหละ เฮาก็ฟังบ่คักหั้นนะ แล้วลูกจะบีบให้ซีสต์นั่นเหี่ยวโตลง แล้วซีสต์จะสลายไปเอง ซึ่งคนไข้เคสแบบนี้ เคสแบบน้อย มื้อนั้นน้อยไปโรงหมอเนาะ และคนไทยแหละ แล้วพี่เขาก็ถามหนูว่า อ่ะสิเว้าเป็นลาวซะ <laughs> ลาวซะเนาะ เว้าไทยจักหน่อยเขาสิเว้าเว้าไทยปนลาว <laughs> แล้วเขาก็ถามว่าเป็นหยัง เจ้าเป็นหยังว่าซี้นะ แต่เขาเว้าไทยหั้นแหละ แต่เขาสิมาแปลเป็นลาว เอื้อยเขาก็ว่าถามเราว่าเป็นหยัง แล้วเราก็ว่าเป็นซีสต์ แล้วเอื้อยเขาก็ตอบว่า เอ้า เอื้อยก็เคยเป็นได เอื้อยก็เคยเป็น แต่ว่าแต่เอื้อยเขานะมีครอบครัวสินะ แต่เขาก็มีลูก มีลูกเลยแบบ เออ แต่ตอนนั้นเขาก็ยังบ่มีลูกดอก แล้วเขาก็กินยาตามที่หมอสั่งแหละ แล้วก็เขามีลูก แล้วก็โรคนั้นก็หายขาดไปเลย เขาก็บอก เขาก็ตอบน้อยว่า เขาก็ถามเนาะ เอื้อยเฮ็ดแนวใดเอื้อยจั่งหายขาด เลาก็เว้า เอื้อยก็มีแฟนแล้วก็แบบมีลูกหั้นนะสิ มีลูกแล้ว มันก็หายขาดไปเอง บ่ฮู้ว่ามันหายตอนใด เอื้อยเลาก็ตอบเราว่าซี้นะ แล้วก็ว่าแต่ก็บ่อันตราย แต่ก็อันตรายอยู่ ถ้ามันแตกแล้วอันตรายเนาะทุกคน โรคอันนี้ ถ้ามันบ่แตกแม่นบ่อันตราย แต่ก็เจ็บเมื่อย แต่ส่วนหลายเราย้านขาดเลือด เพราะว่าเรากลับมากะโตเหลืองอีกแล้วทุกคน อิดเมื่อย เดี๋ยวก็พ้อกันอยู่ลาวเด้อ อีกบ่โดนเฮาก็สิกลับไปลาวอีกแล้วเนาะกลับไปปัวเพราะว่าพ่อเฮาก็ให้กลับพ่อบอกว่ากลับมาก่อนจักเดือนหนึ่งแล้วค่อยค่อยกลับไปอยู่นั่นอีกค่อยไปเฮ็ดเวียกเพราะว่าช่วงนี้เฮาก็บ่อยากกลับเฮาก็อยากช่วยเพิ่นก่อนเพราะว่าเฮามีหน้าที่รับผิดชอบงานน่ะนะแบบอยู่นี่เราต้องการคนงานอีกเพราะว่าคนงานขาดบ่มีคนเฝ้าโต๊ะสนุกดีตอนนี้เฮาก็ได้มาแทนเฝ้าโต๊ะสนุกให้น้องๆเนาะเพราะว่าอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มนั่นมีสี่คนเราอยากได้อีกมาเฝ้าโต๊ะสนุกนำเฮาเพราะปกติน้อยจะอยู่ลุ่มน้อยจะซอยพ่อครัวเฮ็ดอาหารน้อยจะเตรียมเครื่องนั่นนี่ให้เชฟบาบัดนี้น้อยขึ้นมานี่แล้วบ่มีผู้ช่วยเชฟสินะแล้วก็น้อยขึ้นมานี่บางบางทีน้อยก็เลิกงานจากนี่เลิกหกโมงแลงน้อยก็จะลงไปช่วยข้างล่างช่วยเชฟคือเก่าแต่ก็เมื่อยคนน้อยๆหนึ่งเฮ็ดเวียกแบบ <laughs> เฮ็ดเบิดทุกอย่างหั้นนะน้อยอะ <laughs> เนาะแต่น้อยก็สิมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังส่ำนี้เนาะเพราะว่า เอฟ ซี ถามก็มาหลายว่าเป็นหยังจึงเข้าโรงหมอแนวนั้นแนวนี้เนาะน้อยก็บอกไปแล้วเด้อว่าน้อยเป็นชีสชีสช็อกโกแลตเป็นตาแซ่บบ่แหละโลกนี้หึถ้าเป็นไปได้เฮาก็บ่อยากเป็นบ่อยากให้มันเกิดหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหมอเพิ่นก็บอกน้อยไปแล้วว่าเพราะว่าน้อยเคยผ่าตัดมาแล้วสองครั้งครั้งหนึ่งแม่นผ่าตัดไส้ติ่งครั้งที่สองแม่นก้อนเบ้าตัวนี้ก็เป็นก้อนเบ้าคือกันแต่ว่าอยู่ไทยเขาจะเอิ้นว่าชีสก็คือหมอก็เว้าอยู่เด้ว่าผ่าตัดครั้งสามนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดมันมันสิบ่มีบ่อนผ่าแล้วแต่ว่าเฮาติงแนวใดแนวหนึ่งเฮาก็ยังเจ็บได้เจ็บส่วนหลายเฮาย้านเป็นแบบนี้เฮาย้านขาดเลือดอย่างเดียวถ้าขาดเลือดแล้วมันยากเพราะว่าเฮาแฮ่งคนน้อยคนจ่อยแฮ่งผ่าตัดหลายเทื่อ <sighs> เบื่อเด้ทุกคนเอ้ยเนาะเอาละเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิบ่มีหยังหลายสิมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังส่ำนี้เนาะแล้วถ้าเฮามีโอกาสเฮาไปนั่นไปนี่เฮาจะถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะซึ่งเฮาก็บ่มีเวลาคือแบบนี้แหละเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกสมมุติโต๊ะสนุกเฮาก็ได้เข้าตั้งแต่ สิบโมงเช้าเฮาก็บ่มีเวลาแล้วเด้สิบโมงเช้าบัดนี้สมมุติข้างล่างลูกค้าหลายเฮาก็ต้องได้ลงไปซอยข้างล่างเพราะว่าเฮาเลิกงานหกโมงแลงเนาะก็บ่มีเวลาว่าซี้แหละพักผ่อนอีกก็พักผ่อนน้อยเนาะแต่ก็เฮาก็ยังคิดฮอด เอฟ ซี อยู่เด้อเนาะอยากถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <sighs> แต่ก็เฮาก็ช่วงนี้เฮาก็รักษาโตแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเพราะเฮาก็สุขภาพเฮาบ่แข็งแรงนั่นแหละเนาะทุกคน ถ้ามีหยังเพิ่มเติมน้อยสิมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกเนาะแต่ตอนนี้ไปก่อนเด้อลูกค้าขึ้นมาแล้วเนาะบ๊ายบายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อและที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮาแหน่เด้ออย่าข้ามโฆษณาเฮาเด้อเนาะเป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณาเฮาให้จบเนาะมีหยังดีๆน้อยจะถ่ายให้เบิ่งเด้อแต่ตอนนี้เฮาบ่มีเวลาเด้อบ๊ายบาย